อันนี้ก็มาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเปิดเพจไปก็ลงแค่คลิปนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ลงอะไรเลย เดี๋ยวจะมาลงคลิปทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ดู เมื่อคืนกินไก่ทอดนะคะ กินไก่ทอด โอเค ไม่เป็นไร เราออกกำลังกายแล้วก็ลดไปเรื่อยๆ เราไม่ได้แบบว่ามันเร่งรีบ แต่ว่าเรามาออกกำลังกายอยู่แล้ว เราก็มาทำคลิปทำเพจให้ดู ว่าเผื่อแบบว่ามีแบบการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาอะไรเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็มาทำท่านี้ดีกว่า วันละนิดวันละหน่อยคงได้แล้วนะ <laughs> ดีกว่าไม่ทำเลยเนาะ ถ้าออกกำลังกายเราก็คิดเองแล้วก็ดูในคลิปนั่นแหละ แล้วก็เอามาทำ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย หยุดก่อน โอเค ทำต่อ เหนื่อยเหมือนกัน พักก่อน <laughs> เหนื่อย แมวพุงด้วย หายใจแรงมาก เพราะว่าเหนื่อย เสร็จแล้ว บ๊ายบาย